สวัสดีครับ ยามเช้าในทุ่งร่องทุ่งนาครับพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งแม่ครับ มื้อนี้เบิ่งแม่อย่างเดียวเลย ถ่ายคลิปเบิ่งแม่หว่านข้าวครับ นี่ครับ เพิ่นเอาข้าวไปหว่านแล้ว ไฮ่นี้เฮาสิเฮ็ดข้าวเจ้าดอนะครับทุกคน ฝั่งพี้นะครับ อีกไฮ่ฝั่งพี้ ไฮ่ฝั่งพี้จะเป็นข้าวเหนียวครับทุกคน อันนี้เอาฝุ่นเริ่มไปใส่แล้วครับ เห็นไหมครับ เป็นกองๆ กองๆ ฝั่งนี้จะเป็นข้าวเหนียวดำครับพี่น้อง ข้าวเหนียวดำภูเวียงนะครับ พอดีซื้อมาจากขอนแก่นโลละ 50 บาทครับ เมล็ดพันธุ์ เราจะมาปลูกครับพี่น้อง ปีนี้สิทดลองปลูกข้าวเหนียวดำเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นสิงามปานใดนะครับ เพราะทุกปีเฮ็ดแต่ข้าวเจ้ากับข้าวเหนียวเนาะ นี่ครับ แม่เพิ่นก็ไปหว่านข้าวอยู่ครับ อันนี้หว่านข้าวเจ้านะครับ นี่ครับ ฮอยเพิ่นหว่าน เมื่อกี้ก็ไปสะฝุ่นมานะครับ นี่ครับ ก็สิหว่านแบบนี้นะครับ หว่านตากไว้แล้วก็เดี๋ยวสิเอารถไถมาไถครับ ไถเลย ไถกลบ เมื่อคืนก็ฝนก็ตกนะครับ เพิ่นก็สิหว่านคือเก่า นี่ครับ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานะครับ ไอ้ฝั่งนี้จะเป็นข้าวเหนียวดำครับนี่ ข้าวเหนียวดำมีสองกระสอบ จักสิพอบ่พอบ่พอนะครับ ไฮ่ใหญ่ พุ้นครับ อีกกระสอบหนึ่ง กระสอบน้อยๆ ครับ 20 โลหนึ่งครับ ปกติน่าจะใส่จัก 50 100 นะครับ ไฮ่นี้ ไฮ่ใหญ่เนาะ อันนี้ก็เป็นเม็ดพันธุ์ข้าวเหนียวดำภูเวียงครับ เออ ภูเขียว ภูเขียว ข้าวเหนียวก่ำภูเขียวนะครับ ต้นเพิ่นสิสีเขียว แต่ว่าเม็ดเพิ่นสิก่ำครับ เม็ดเพิ่นจะดำข้างในอะครับ ข้างในจะดำ นี่ครับ อันนี้ก็ซื้อมาโล 50 บาทครับ ซื้อมาอยู่ 20 กว่ากิโลนะครับ เดี๋ยวลองหว่าน หว่านห่างๆ แล้วสิมาดำเอาครับ สิดำฝั่งหนึ่งเอา นี่ครับ เม็ดเพิ่น เอาไปหว่านนำกันครับ ช่วงนี้ก็หลาน พาหลานไปเล่นนะครับ ก็บ่มีคนถ่ายคลิปให้ครับ ก็สิหว่านห่างๆ ครับ นี่ครับ หว่านไปเลย เดี๋ยวเม็ดบ่ค่อยเห็นดอก นี่ครับ ตอนนี้ข้าวเหนียวดำ ครับ ไปหว่านเลยครับพี่น้อง สวนครัวครับ อันนี้เป็นพริกครับพี่น้อง พริกที่ปลูกตั้งแต่เดือนมกรา เอ้ย ก่อนมกราอีกครับทุกคน ตอนนี้ยังมีหน่วยให้เก็บนะครับ งามงามครับ มื้อวานเพิ่งเก็บหน่วยไปครับ มีแซมกับป่าตะไคร้ครับพี่น้อง นี่ ข้างๆ นาครับ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งหอยนะครับ อันนี้เป็นผักสวนครัวครับทุกคน มีทั้งถั่วฝักยาวครับ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวกำลังขึ้นค้างนะครับ อันนี้ปลูกครึ่งกระป๋องครับทุกคน กระป๋องละ 100 กว่าบาทครับ เหลืออีกหลายอยู่ครับ อันนี้เป็นบักอึครับ บักอึก็ถืกฝน เมื่อคืนฝนตก แล้วก็มีผักขมครับ ผักขม ผักขมปลูกเองครับ เอาไปใส่นึ่งปลาแซ่บๆ ครับ แล้วก็ไปผัดน้ำมันหอย เป็นผักขมใหญ่ครับ นี่ แปลงผักสวนครัวนะครับ ข้างๆ บ้านครับทุกคน มีฟักทองก็ผักทั่วไปครับ ผักกาด ปลูกผักหน้าฝนก็สิบ่ค่อยงามครับ เพราะว่าฝนมันตก มันสิตกใส่ใบเขาเนาะ นี่ครับ ตะไคร้ครับ ตะไคร้สูงประมาณ 60-70 เซนได้เลยนะครับทุกคน ตะไคร้อ้อมป่าพริกครับ ปลูกพร้อมกันครับ งามๆ ครับ ต่อมาก็สิพามาเบิ่งนาข้าวครับพี่น้อง หลังฝนตกใส่ครับ น้ำก็เริ่มขังแล้วครับ อันนี้เป็นนาดำครับทุกคน นาดำที่เคยพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ พุ้นครับ มันจะเป็นบ่อหอย เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งหอย ก็บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อนะครับ ยากเวียกนะครับทุกคนช่วงนี้ อันนี้คือข้างบ้านนะครับทุกคน มันเป็นน้ำในหมู่บ้านไหลลงมาแม่นครับ มันก็เลยขัง ก็เลยต้องเฮ็ดนาก่อน ข้าวก็สิงามก่อนหมู่ครับทุกคน ข้าวข้างๆ ก็สิสั้นนิดเดียวครับ เพิ่งเกิดก็มีครับ แต่ว่าของเฮานี่เฮ็ดมาตั้งแต่เดือนเมษานะครับ หว่านตั้งแต่ปลายเดือนเมษามาก็เลยงาม ฝั่งนี้จะบ่เกิดก็เลยเอาจากที่หว่านเนี่ยมาดำครับ กำลังเริ่มแตกกอครับ ฝั่งนี้กอบ่ทันได้ใหญ่ ดำหลังครับ เพราะว่าน้ำลึก น้ำเกือบถึงขาโตเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่งสามใหม่ครับนี่ สามมันจะกอใหญ่กว่านะครับ อันนั้นจะเป็นหว่านครับ หว่านก็สิเป็นบ่ค่อยแตกกอปานใด ขึ้นไปก็สูงก็จะล้มครับ แต่ถ้าแตกกอนี่เพิ่นจะต้นใหญ่ เพิ่นจะมีระยะห่าง ระยะห่างของกอนี่ ข้าวจะบ่ค่อยล้มนะครับ เวลาออกฮวง ก็มีฮอดหอยเชอรี่ครับทุกคน นี่ครับ หอยเชอรี่มันขึ้น ในนานี่ก็จะหลายนะครับ หอยเชอรี่ นี่ โอ้ อันนี้หอยปัง หอยปังครับ หอยปังทางบ้านผมจะบ่ค่อยกินนะครับ หอยปังจะบ่กินหอยปัง โอ้ เสียงปลาค่อใหญ่บ่อนครับ สิพาพี่น้องไปหาเบิ่งหอยกับเบิ่งแมงดาครับ นี่ครับ กำลังเริ่มแตกกอ สามได้ประมาณเกือบ 2 เดือนเนาะ น้ำเพิ่นเลิกครับ เคียงหัวเข่าขึ้นมาเนาะ ก็สิ นี่ครับ แตกกอได้ประมาณ 10 ต้นได้ครับนี่ จักต้นหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 10 กว่าต้นได้ครับ กำลังแตกกอ บ่ทันได้งามปานใดเนาะ ก็เริ่มทยอยสามเรื่อยๆ เพราะว่ามีหอยเชอรี่นะครับ ถ้ามีหอยเชอรี่กับนาดำนี่เพิ่นจะกิน ดำสามเทื่อสี่เทื่อครับ กว่าสิได้ข้าว เพิ่นกินครับ แต่ว่าก็ที่บ่เก็บออกก็คือหอยเชอรี่มันก็เป็นสร้างรายได้เลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบ่อหอยครับ บ่อหอยอยู่แก่นาเนาะ หม่องนั้นน้ำมันเลิกครับ นาบ่เสมอ นะครับ สิพาไปเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ข้าวข้างๆ ก็เริ่มงามแล้วครับทุกคน อันนี้สามหลังครับ กำลังติดครับพี่น้อง กำลังแตกยอดใหม่ เห็นบ่ครับ ยามสามนี่ถ้าอยากให้ติดไวก็เด็ดยอดเพิ่นนะครับ เพราะว่าการคายน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นบ่อหอย นี่ หอยขมครับ เบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นจะขึ้นมาจับเต็มเลยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ ลูกหอยนี่ประมาณห้าถังนะครับ ห้าถังใหญ่อะครับ ถุงโลตัส ถุง 5 บาทอะครับ มันมีในธรรมชาติหลายนะครับ เลยเอาสอนมาใส่ครับพี่น้อง เริ่มใหญ่นะครับนี่ มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ครับ เอามาเลี้ยงไว้ อยู่บ้านเฮาหากินยากนะครับ เวลาขายโล 70 80 นะครับ มันก็บ่มีกิน ก็เลยว่าช่วงนี้มันมีหอยธรรมชาติ มีลูกหอยหลายก็เลยต้องสอนมาเลี้ยงครับ เลี้ยงได้สองบ่อนะครับ แล้วก็ปล่อยในไฮ่นาก็มีครับทุกคน นะครับ บรรยากาศก็คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเที่ยวทุ่งนานะครับ บรรยากาศทุ่งนายามเช้าครับ ช่วง 9 โมงนี่ครับ ตอนนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งบ่อนี่ เลี้ยงหอยก็อัปเดตก็บ่ค่อยตายนะครับ บางคนถามว่าเลี้ยงหอยจูบมันตายบ่ อันนี้เลี้ยงในนาข้าวก็น้ำเลิกก็บ่ได้เปลี่ยนน้ำนะครับ ค่อนข้างจะรอดนะครับ ทุกคนเบิ่งครับ ข้างๆ ดึงขึ้นมาก็จับเต็มนะครับ แต่ก็มีหอยนานำ ผมเอาหอยนามาปล่อยนะครับ ข้างๆ ครับ จับเต็มอยู่ ก็บ่ตายนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ ถ้าตายเพิ่นจะลอยขึ้นมา เน่านะครับ หน่วยเน่าเห็นไหมครับ หอยนาก็บ่ตายนะครับ หอยนาเพิ่งเอาหอยนามาปล่อยครับ ซื้อหอยนามา 100 กว่าบาทครับทุกคน 180 ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตครับ เพราะว่าอยู่นามันจะมีแต่หอยเชอรี่ ก็เลยต้องซื้อหอยนามาเฮ็ดพันธุ์ครับ เฮ็ดพันธุ์ ก็มาปล่อยไว้ในนี่ก่อนนะครับ นี่เพิ่นขึ้นมากินอยู่ครับทุกคนนะ เพิ่นขึ้นมาลอยอยู่ หอยนาก็กินได้เลยนะครับ หอยนามันจะต่างกับหอยเชอรี่ หอยเชอรี่เพิ่นจะมีตา ตาเพิ่นที่เฮ็ดให้เมานะครับ เขาเชื่อเนาะ ต้องเอาตาออก แต่หอยนานี่คือสามารถกินได้ทั้งหมดเลย นึ่งแล้วสามารถกินได้เลยนะครับ หอยจูบกะ ยามเฮาไปงมในธรรมชาติมันก็ลำบากนะครับ บางหม่องมีหอยคันก็แพ้นะครับ เฮาก็เลยเอามาเลี้ยงแบบนี้ เฮาอยากรับประทานตอนใด ถ้าใหญ่ขึ้นเฮาก็จัดเลยครับทุกคน เบิ่งครับข้างๆ เต็มเลยครับพี่น้อง เห็นในกลุ่มนะครับ เพิ่นเลี้ยง อันนี้ก็เป็นปีแรกที่ผมเลี้ยงนะครับ ทดลองเลี้ยงนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งอยู่ เพิ่นบ่ตายนะครับ เลี้ยงได้สิเป็นเดือนแล้วล่ะ เอามาปล่อยไว้ในด่างครับ ซื้อด่างมาปล่อย กระชังก็ 2 คูณ 2 ครับ กระชัง 2 คูณ 2 2 คูณ 2 เมตร 250 นะครับ อันนี้ไม้ก็หาจากริมรั้วนี่ครับทุกคน คลิปนี้ก็พามาเบิ่งหอยเนาะ นี่ครับ เพิ่นก็สิขึ้นมาจับด่าง จับด่างหลายหลายครับ ดำปื้อเลยครับ ข้างๆ เป็นหอยขมหมดเลยครับนี่ อันนี้จะเป็นหอยนา จะให้เบิ่งหอยนา หอยนากับหอยเชอรี่เพิ่นจะต่างกันครับ นี่หอยนานะครับ ลายจะเป็นออก เห็นแสงก็จะเป็นลาย นี่ครับหอยนา ปากเพิ่นจะบ่แหลมนะครับ แต่หอยเชอรี่นี่ หอยเชอรี่ นี่ ก้นเพิ่นจะแหลมกว่ากันครับทุกคน ปากหอยนากับหอยเชอรี่ ดำๆ นี่เป็นหอยเชอรี่นะครับ ส่วนลายๆ แบบคล้ายๆ หอยหินนำโชคนี่จะเป็นหอยนา หอยเชอรี่เพิ่นติดมาจากหยังก็ ไปส่อนหอยขมมานะครับ ก็เลยติดกันมา ก็บ่เป็นหยังครับ อยู่นำกันได้ ขยายพันธุ์ครับ เอามาขยายพันธุ์นะครับ คลิปนี้ก็จบคลิปด้วยบรรยากาศทุ่งนาครับ ข้าวงามๆ ครับทุกคน พอพาพี่น้องมาเบิ่ง พอให้หายคิดฮอดบ้านนะครับ งามงามครับ ถืกฝน ข้าวถืกฝนครับ ฝั่งนี้ก็กำลังเกิดครับ นาเพิ่น มันแก้วกำลังงามครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจแหน่เด้อครับ